ระหว่าง Harley Davidson Sportster S ที่เพิ่งเปิดตัวไปกับ Harley Davidson Softail Standard ซึ่งมีราคาในการผ่อนแตกต่างกันไม่เกิน แปดร้อย บาทต่อเดือน Harley Davidson Softail Standard ยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับผมเด็ดจาก Channel Ded Rider นะครับ วันนี้เราก็จะยังคงพูดต่อเนื่องเกี่ยวกับตัว Harley Davidson Sportster S นะครับ ซึ่งเพิ่งจะเปิดตัวไปมาเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะครับ มันก็มีผลตอบรับอย่างที่ทุกคนอาจจะได้เห็นกันตามอินเทอร์เน็ตแล้วว่ามีทั้งในแง่บวกและก็ในแง่ลบนะครับ ในแง่บวกก็คือคนที่ชอบในแง่ของ performance ในความโมเดิร์นในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เข้ามาช่วยกับผู้ขับขี่นะครับ ส่วนในแง่ลบเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไม่ชอบเนื่องจากว่าลักษณะของการดีไซน์ในเรื่องของการออกแบบรูปลักษณ์เครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยมันฉีกจากความเป็นคลาสสิกของ Harley Davidson ไปพอสมควรเหมือนกัน ส่วนสำหรับตัวผมเองเนี่ยครับผมชอบครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลองขี่นะ แต่ว่าชอบในแง่ของเรื่องของเทคโนโลยีความคิดแปลกใหม่ การพยายามขยายฐานลูกค้าออกไปในกลุ่มที่อาจจะไม่เคยมอง Harley Davidson มาก่อนนะครับ มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาว่าถ้าผมคิดนะตอนนี้สมมติว่าผมไม่มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่เลย ไม่มี Harley Davidson อยู่ในมืออยู่เลย เมื่อเทียบราคากันระหว่างตัว Sportster S กับตัว Softail Standard เมื่อเรามาคิดในเรื่องของการผ่อนรายเดือนเนี่ยมันจะแตกต่างกันอยู่แค่ประมาณ แปดร้อย บาทเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องคิดหนักหน่อยครับ ระหว่างสองตัวนี้จะเลือกตัวไหน ปกติแล้วถ้าผมเลือกมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับในราคาขนาดนี้แน่นอนครับความรู้สึกผมจะนำมาก่อนเหตุผล เนื่องจากว่ามันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีราคาค่อนข้างแพงนะครับ โดยที่ตัว Sportster S เนี่ยมีราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาท ส่วนตัว Softail Standard มีราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ห่างกันอยู่ หกหมื่น บาท ซึ่งโดยราคาของรถมอเตอร์ไซค์ขนาดนี้ครับ อย่างที่ผมบอกอารมณ์มันเหนือเหตุผลแน่นอนอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยจะเลือกมอเตอร์ไซค์แบบไหนล่ะ ข้อที่หนึ่งเลยครับสำหรับตัวผมเองอ่ะ ผมจะดูว่าผมชอบรูปลักษณ์แบบไหน ผมคิดว่าผมจะขี่มอเตอร์ไซค์คันไหนแล้วมีความสุข ผมมองแล้วผมจะชื่นชมมอเตอร์ไซค์คันไหน ผมลองขึ้นคร่อมแล้วผมชอบคันไหนมากกว่ากัน เพราะถ้าถามถึงในแง่ของ performance ถ้าไม่นับถึงตัวพวกอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายแหล่นะครับ เครื่องยนต์ Milwaukee แปด ที่อยู่ในตัว Softail Standard เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงมากครับ จากการที่ผมเองเนี่ยได้ขี่ตัวเครื่องยนต์ Milwaukee แปด ในตัว Low Rider เนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับตัว Softail Standard นั่นคือตัว Milwaukee แปด ขนาดความจุ หนึ่งร้อยเจ็ด cubic inch หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ซีซี เป็นเครื่องยนต์ที่ขี่สนุกมากครับผมมีพละกำลังความแรงสูงมาก มี torque ที่จัดจ้านมากครับ ทำให้ในเรื่องของการที่เราขี่รถในการเดินทางไกล ในเรื่องของการที่เราขี่รถยาวๆเนี่ยนะครับ มันจะมีความสบายค่อนข้างมาก เนื่องจากว่าเราไม่ต้องเดินทางด้วยรอบเครื่องยนต์ที่สูงนัก เนื่องจากว่า torque ก็มาตั้งแต่ต้นๆ ถ้าเราลองเปรียบเทียบกันครับ ระหว่างตัวเครื่อง Milwaukee แปด หนึ่งร้อยเจ็ด cubic inch กับไอตัว Revolution Max หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ที ในตัว Sportster S นี่นะครับ แรงบิดเนี่ยของตัว Milwaukee แปด ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ด cubic inch เนี่ยสูงกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตร ในขณะที่ตัว Sportster S ครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร ก็ห่างกันพอสมควรเหมือนกันครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนครับ ในเรื่องของตัวแรงบิดหรือตัว torque เนี่ย มันหมายถึงอะไร ตัวแรงบิดหรือตัว torque เนี่ยครับ มันถึงความสามารถหรือพละกำลังของเครื่องยนต์ที่จะส่งจาก crankshaft เนี่ยนะครับ ไปสู่ตัวรถยนต์และก็สู่พื้นถนน ยิ่งมีแรงบิดมากเท่าไหร่ครับแปลว่ารถคันนั้นยิ่งมีพละกำลังมากเท่านั้น ในขณะที่เมื่อเราเทียบกันในเรื่องของแรงม้าครับ ในตัวของแรงม้าเนี่ยครับ ตัว Sportster S เนี่ยมีแรงม้าที่สูงกว่า คือมีแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ในขณะที่ตัว Softail Standard มีแรงม้าเพียงแค่ แปดสิบหก แต่ต้องเข้าใจอีกเช่นเดียวกันครับว่าแรงม้านี่มันหมายถึงอะไร ตัวแรงม้านี่มันหมายถึง พละกำลัง ที่จะทำให้เกิดงานในช่วงระยะเวลาเท่าไหร่ ผมยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง แรงม้าเนี่ยนิยามของมันหมายความว่าอะไรครับ หนึ่ง แรงม้าเนี่ยคือพละกำลังในการที่สามารถแบกน้ำหนัก สามหมื่นสามพัน ปอนด์ขึ้นไปได้ หนึ่ง ฟุตนะครับ โดยใช้ระยะเวลา หนึ่ง วินาที ดังนั้นจะเห็นได้ว่าจริงๆอ่ะทำไม Harley Davidson ส่วนใหญ่ถึงไม่ค่อยพูดกันถึงเรื่องแรงม้า เนื่องจากว่ารถของ Harley Davidson ส่วนใหญ่เป็นรถในตระกูลแบบ Cruiser นะครับ คือรอบในการขับขี่ไม่จำเป็นที่จะต้องสูงมาก แต่มีพละกำลังอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเมื่อเรากลับมามองครับคำว่าแรงม้าในที่นี้มันคือการเอากำลังเนี่ยนะครับหรือตัว torque เนี่ยคูณกันกับรอบ ของเครื่องยนต์ ดังนั้นเนี่ยทำไมตัว Sportster S ถึงได้มีแรงม้าสูงกว่าง่ายๆเลยครับ เนื่องจากว่ามันสามารถที่จะทำรอบได้สูงกว่า ในขณะที่ตัว Softail Standard มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เดินทางด้วยรอบสูงตลอดเวลา มันจึงมีแรงม้าที่ต่ำกว่านะครับ แต่ในแง่ของการเดินทางในแง่ของการขี่แบบไหลไปเรื่อยๆ ในลักษณะของ สไตล์ Cruiser มันจึงเป็นเน้นในแง่ของ torque เป็นหลักครับ ดังนั้นเรื่องแรงม้าเนี่ยเป็นเรื่องที่อาจจะต้องยกเอาไว้ หรืออาจจะ เปรียบเทียบกันเมื่อเป็นรถที่มีลักษณะของการใช้งาน แบบเดียวกัน ดังนั้นมันก็เลยมาถึงข้อที่สองครับ ข้อที่สองนั้นคือในแง่ของลักษณะของการใช้งาน เราจะเลือกว่าจะเอา Sportster S หรือจะเอา Softail Standard ก็ขึ้นอยู่กับโจทย์ในการใช้งานของเราเช่นเดียวกัน ถ้าเราเนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบขี่เล่นโค้งบนเขานะครับ ไม่ได้เดินทางไกลมากๆนะครับ ไม่ได้มีการ แบกสัมภาระหรือมีคนซ้อน แน่นอนครับตัว Sportster S เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ในขณะที่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราใช้ในการเดินทางการออกทริปต่างจังหวัด ตัว Softail Standard จะเป็นรถที่อาจจะเหมาะมากกว่าในแง่ของการที่วิ่งระยะทางตรงๆ ขี่แบบสบายๆไหลไปเรื่อยๆ มี torque มาตั้งแต่ย่านที่มีรอบต่ำๆขึ้นไปเนี่ยนะครับ โดยที่ไม่ต้อง เลี้ยงรอบที่เป็นรอบสูงนักเสมอไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็ขึ้นอยู่ความชอบครับ อย่างที่ผมบอกมาตั้งแต่ข้อที่หนึ่ง ซึ่งในแง่ของความชอบครับ ถ้าในสายของตัวที่เป็นสายแบบ modern นะครับ ต้องการ performance ก็อย่างที่ผมบอกครับ มุ่งไปเลยครับทาง Sportster S ผมว่าเป็นตัวที่คุ้มค่ามาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเทคโนโลยีที่ถูกใส่เข้ามา ในขณะที่ Softail Standard ครับ เหมาะกับคนประเภทไหน ก็เหมาะกับคนประเภท เอาจริงๆอ่ะก็เหมือนอย่างผมนี่แหละครับ เป็นคนที่ชอบแต่งรถ เป็นคนที่ชอบความคลาสสิกนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ชอบในเรื่องของ performance ด้วย เพราะว่าอย่าลืมครับ ตัวเครื่องยนต์ Milwaukee แปดเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ด cubic inch มีชุดในการอัปเกรดความสามารถของเครื่องยนต์และประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ค่อนข้างดีนะครับ สามารถที่จะขยายความจุของเครื่องยนต์เนี่ยจาก หนึ่งร้อยเจ็ด cubic inch กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด cubic inch ได้ แปลว่าความแรงเนี่ยมันสูงขึ้นได้อย่างมากมายมหาศาล นอกจากนี้ครับ ตัว Softail Standard เนี่ยมันเปิดช่องว่างครับ มันมีเรื่องของ after market parts นะครับ มันมีเรื่องของของแต่งเข้ามา ซึ่งเราสามารถที่จะแต่งอะไรกับมันได้เยอะมากมายมหาศาลเลย แต่เมื่อผมกลับมาดูตัว Sportster S เนี่ยจะเห็นได้ว่าการที่เราจะแต่งรถตรงนี้นะครับ ในแง่ของรูปลักษณ์มันอาจจะทำอะไรมากไม่ได้นักสำหรับตอนนี้นะครับ แต่ก็ไม่แน่อีกเหมือนกันว่าในอนาคตจะมีของแต่งอะไรออกมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่อ ในเรื่องของเบาะในเรื่องของแฮนด์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็คงต้องรอดูกันต่อไป ถามว่าตัว Softail Standard ยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่าสำหรับผมนะครับสำหรับผมมองว่าถ้าผมไม่ได้มีรถเลย แล้วผมต้องการความคลาสสิกอย่าง Harley Davidson ไปเลยครับ Softail Standard ผมว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ แล้วก็เป็นรถที่ดี เป็นรถที่ราคาใช้ได้นะครับ เป็นรถที่ถือว่าเป็นสารตั้งต้นอย่างที่ผมบอกในแง่ของการที่เราจะขยับไปต่อกับไอ้รถคันเดิมนี่นะครับ แต่เราสามารถที่จะแต่งเพิ่มจูนเพิ่ม ปรับเปลี่ยนเพิ่มได้ แต่ถ้าใครอยากได้ performance แบบเรียกว่า out of the box คือเปิดกล่องมาขี่แล้วมันสนุกเลยได้ความโมเดิร์นอยากเล่นโค้งบนภูเขานะครับ อยากได้ความมันในการขับขี่ อยากได้แรงม้าที่เยอะ อยากได้เทคโนโลยีต่างๆ ก็แนะนำครับ ตัว Sportster S เป็นทางเลือกที่ดี เพื่อนๆล่ะครับ ระหว่างตัว Softail Standard กับ Sportster S ชอบตัวไหนมากกว่ากัน เลือกตัวไหนดี อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าเราดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ย สามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผ่อน เจ็ดสิบสอง เดือน ราคามันต่างกันแค่ แปดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น ลองคอมเมนต์กันมาดูครับ แล้วก็อีกครั้งครับ ใครที่บังเอิญเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วยังไม่ได้ subscribe ฝาก subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ฝากกดไลค์ หรือถ้าชอบมากๆ ฝากกดแชร์ด้วยครับ ถ้าใครสนใจอยากจะให้ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยครับ ผมจะทำอย่างดีที่สุดในการไปหาข้อมูล หาบทวิเคราะห์หรือวิเคราะห์เองเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะได้มาเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับวิดีโอหน้า สวัสดีครับ